กันเพราะเราจะเห็นว่าของเก่าบางชิ้นเนี่ยก็ยังมีลักษณะการเกยอย่างเช่นตรงบริเวณ
อืม
บ่อน้ำที่อยู่ทางด้านนี้นะครับก็จะเกยเข้ามาในส่วนของระเบียงในปัจจุบันซึ่ง
ครับ อ่า
ในอดีตนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้
อย่างลักษณะ ทวารบาลองค์นี้ก็จะมีหนวดมีเครา ซึ่งอันนี้ปรากฏมากในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ในลักษณะ
ยิ่งชัดเลย
หน้าตาแบบเหมือนเป็นชาวต่างชาตินะฮะ
ครับ
ก็คือแสดงว่าชื่อสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ไม่มีปรากฏอยู่ในหลักฐานใดทั้งสิ้น
ซึ่งผมมองว่า ในวัดพุทไธศวรรย์เนี่ยซ่อน masterpiece เอาไว้อยู่ แห่งหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยได้เห็นกัน
จากผนังอาคารนะที่เป็นช่วงเสาเนี่ยนะฮะไม้เนี่ยซึ่งมีตลอดนะบางส่วนก็ยังหลงเหลือไม้ที่ยาวอยู่ตรงนี้มีการตีความมีการสันนิษฐานกันมากว่าไม้เนี่ยยื่นออกมาเพื่ออะไร วัดพุทไธศวรรย์เนี่ยมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ปรากฏที่เราเจอในบันทึกของต่างชาติคือนิโคลัสแชแวสเนี่ยนะครับที่พูดถึง วัดแห่งนี้นะครับว่าเป็นวัดที่สร้างให้กับ สมเด็จพระราชินีที่เพิ่งสิ้นพระชนไปเหมือนกันแล้วก็บอกด้วยว่าจุดเด่นอันหนึ่งของวัดนี้คือมีระเบียงคด
ครับ
จริงๆทุกวัดเนี่ยมีระเบียงคดนะฮะแต่ว่า
ใช่ครับ
แชแวสจะมาเห็นแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับระเบียงคดคำว่าระเบียงคดก็หมายถึงระเบียงที่มีการหักข้อศอก
ครับ
และเป็นวิหารที่ล้อมวิหารหลักอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าอันนี้ที่อาจารย์กล่าวมานี่ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นคือร่วมสมัยเลยในการอธิบายว่าองค์ประกอบของวัดนี้เนี่ยมีลักษณะของการสร้างเป็นระเบียงคดแน่นอนละนะครับแต่ทีนี้เมื่อเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยนะครับ
นะ
ก็คงจะเห็นภาพได้ชัดเจนว่า ทำขึ้นมาใหม่
ทำขึ้นมาใหม่
นะครับจากตรงบริเวณจุดที่มีอยู่เดิมเพียงแต่อาจจะมีลักษณะของ การขยับขยายที่มันอาจจะไม่ตรงกันเพราะเราจะเห็นว่าของเก่าบางชิ้นเนี่ยก็ยังมีลักษณะการเกย
อืม
อย่างเช่นตรงบริเวณ บ่อน้ำที่อยู่ทางด้านนี้นะครับก็จะเกยเข้ามาในส่วนของระเบียงในปัจจุบันซึ่ง
ครับ อ่า
ในอดีตนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่มีระเบียงคดลักษณะนี้แหละแต่อาจจะรูปแบบที่อาจจะแตกต่างหรืออาจจะใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือของที่เพิ่งจะทำไม่นาน
อืม รวมถึงพระพุทธรูปต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งน่าจะทำสร้างขึ้นใหม่ทีหลัง
รวมทั้งพระด้วยดังนั้น ขึ้นใหม่ทั้งหมดเวลาคนมาเที่ยวเนี่ยก็มักจะเข้าใจว่าโอ้โห
นะฮะ เก่าแก่
เซตเดียวกันทั้งหมดทำไมยังเหลืออยู่นะครับอันนี้คนก็อาจจะยังจำแนกอายุไม่ได้ที่เราต้องทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มันทับซ้อนด้วยห้วงของเวลาที่มันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
การพบเจอมันก็คนละช่วงเวลาเดียวกันกับถึงแม้ว่าในอดีตมันจะมีอายุที่เก่าแก่ตามประวัตินะฮะแต่ของที่ปรากฏในรูปธรรมในปัจจุบันนี้เนี่ย นี่คือของใหม่ทั้งหมด
คือในแง่ของโบราณสถานเนี่ยนะมันจะมีอยู่สองหมวดใหญ่ๆคือโบราณสถานที่ตายแล้ว
ครับ ครับ
กับโบราณสถานที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ยังมีชีวิตอยู่ก็หมายถึงโบราณสถานที่ยังมีการใช้งานอยู่ในปัจจุบันอย่างเช่นวัดพุทไธศวรรย์แห่งนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นวัดที่มีการใช้งานมีพระสงฆ์มี
ครับ ครับ
คนมาทำบุญนะฮะอะไรต่างๆนานาดังนั้นเนี่ย
ครับ
ในโซนที่ กรมศิลปากรอนุญาตให้มีการสร้างเสริมเติมใหม่ได้เนี่ยก็สามารถทำได้นะฮะส่วนโบราณสถานที่ตายแล้วก็อย่างซากโบราณสถาน
ครับ ครับ
ต่างๆซึ่งหยุดนิ่งแล้ว
ครับอยู่ในเขตของ
ไม่มีการใช้งานแล้ว
อุทยานประวัติศาสตร์อะไรทีนี้
ครับผม
อีกจุดหนึ่งเมื่อคนมาถึงวัดพุทไธศวรรย์มักจะมองข้ามจุดพิเศษจุดนี้ซึ่งผมมองว่า ในวัดพุทไธศวรรย์เนี่ยซ่อน masterpiece เอาไว้อยู่ แห่งหนึ่งซึ่งคนไม่ค่อยได้เห็นกัน
คือ เนี่ยที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ในวิหารหลังเล็กๆหลังนี้นะครับปกติคนเดินมาเที่ยวหรือจะมาทำบุญเนี่ย
ครับ
เดินแล้วก็ผ่านไปชมพระปรางผ่านไปชมโบราณสถานโซนอื่นเลยนะฮะตรงนี้ซ่อนอยู่หลืบในไม่มีใครรู้แล้วตอนนี้ที่เรากำลังมาถ่ายทำอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีการบูรณะซ่อมแซมนะจะเห็นนั่งร้านเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ อาคารหลังนี้คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ในของกรมศิลป์ก็จะระบุว่าชื่อวิหารเปลื้องเครื่อง
ครับ
เปลื้องเครื่องคืออะไรฮะคุณเสง
เรื่องเครื่องก็คือ เนื่องจากเวลาในมันเป็นธรรมเนียมในสมัยก่อนเนี่ยของสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งก็ใช้จนถึงปัจจุบันด้วยว่าในการจะเสด็จพระราชกุศลเนี่ยก็ต้องมีการที่จะมีการเปลี่ยนชุด นะครับหรือชำระล้างก็แล้วแต่ก็ต้องมีจุดแวะพักก่อนที่จะไป ปฏิบัติภารกิจทางพระราชกุศลนะฮะก็เลยสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาไว้แต่ความพิเศษของอาคารหลังนี้เนี่ยนอกจากจะใช้สำหรับเป็นที่ประทับเปลื้องเครื่องแล้วนะครับสิ่งที่ยังคงหลงเหลือคือลวดลายครับ
ครับผม
ลวดลายของอาจารย์คิดว่ายังไงบ้างครับสำหรับลวดลายนี้
ที่ผมว่าเป็นลวดลายที่สำคัญนะฮะคือหนึ่งยังคงความงดงามยังเหลือร่องรอยอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวน่าจะบอกอายุเวลา
ครับ
ของอย่างน้อยก็คือของตัวการสร้างวิหารหลังเล็กอันนี้ได้
ครับ ครับ
หรืออาจจะหมายถึงอายุเวลาของวัดทั้งวัดนี้เลยนะครับก็คือลายหน้าบันนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นรูปถ้าเราเรียกในภาษาแบบศิลปะไทยก็คือโพธิพฤกษ์
ครับ
หรือต้นโพนั่นเองนะครับแต่ว่าลวดลายลักษณะนี้เป็นลายที่เราได้รับอิทธิพลมาจากเปอร์เซีย
ครับ เช่นเดียวกันเราสามารถเอาภาพมาเทียบเคียงได้เลยนะ
นะครับ คือในวัฒนธรรมยิวหรืออิสลามเนี่ยนะครับก็จะมี
ครับ
Tree of Life
ครับ
นะครับหรือต้นไม้แห่งชีวิต
ครับ
นะครับซึ่งปรากฏอยู่ใน โบราณสถานหรือศาสนสถานของศาสนาอิสลามเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่เปอร์เซียเองหรือในดินแดนอาณาจักรอื่นๆละแวกนั้นนะฮะก็คือลวดลายเป็นลักษณะของต้นไม้เป็นพุ่มออกมานะครับซึ่งก็จะมีคัมภีร์ยิวหรืออิสลามโบราณเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะระบุถึงต้นไม้แห่งชีวิตอันนี้นะครับ
ครับ
แล้วเราเห็นลวดลายเนี้ยจากเปอร์เซียที่เข้ามาตอนหลังช่างไทยเนี่ยก็ไปดัดแปลง ข้ามศาสนาเลยนะฮะก็คือเปลี่ยนจาก Tree of Life หรือต้นไม้แห่งชีวิตมาเป็นโพธิพฤกษ์หรือต้นโพซึ่งหมายถึงที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ต้นโพ ครับ
นะครับก็ลักษณะลายที่ปูนปั้นที่เห็นอยู่ที่วิหารเปลื้องเครื่องวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ย
คือชั้นที่เป็นช่อออกมาเป็นแผ่กิ่งก้านมานะฮะ
ชั้นล่างเนี่ยนะครับด้านล่างนะด้านบนก็จะเป็นลายอื่นนะฮะ
ชั้นล่าง ครับ
ด้านล่างเนี่ยก็จะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วอันนี้สำคัญมากก็คือ
ครับ
ต้องอนุรักษ์ไว้ให้ดี
เพราะเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย นึกไม่ออกเลยนะครับว่าลายแบบนี้จะมีที่ไหนอีกใน อยุธยา
ตอนนี้ก็จะมีเราเจอเป็นโบราณวัตถุชิ้นหนึ่งที่เก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่กรุงเทพพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็คือโพธิพฤกษ์
ครับ ครับ ครับ
ที่กรมศิลป์ระบุได้ว่าเก็บได้จากแม่น้ำนะฮะที่น่าจะเป็นที่วัดศาลาปูนหรืออะไรสักอย่างก็เป็นก้อนหินก้อนหนึ่งนะฮะแต่กรมศิลป์ก็จะระบุอายุเวลาไว้ว่าเก่าไปถึงประมาณ500 ปีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าลักษณะTree
ครับ ครับ
of Life หรือโพธิพฤกษ์แบบนี้เนี่ย มันน่าจะเกิดจากศิลปะเปอร์เซียที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ครับ
ดังนั้นจึงไม่น่าจะเก่าไปกว่านั้นนะครับก็คือประมาณ300กว่าปีนั่นเองนะครับ
ครับผม ครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือหน้าบันเหนือไปด้านบนเนี่ยนะครับที่จะเห็นเป็นลักษณะของรูปครุฑ
ครุฑนะฮะ
นะครับแล้วก็มีลายก้านขดซึ่งผมมองว่าเป็นลายปูนปั้นที่งดงามและหาชมได้ยากมาก
ครับผม ครับผม
ลายก้านขดแบบนี้เนี่ยใน อยุธยาเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นอีกหนึ่งที่ก็คือที่วัดสุวรรณดารารามตรงบริเวณที่เป็นคันทวยที่เป็นตัวยื่นรับหลังคามา
อืม ครับผม
นอกนั้นแทบนึกไม่ออกเลยว่าที่เราจะได้เห็นลายก้านขดแบบสวยขนาดนี้เนี่ย บรรจงปราณีตคมเฉียบ นอกจากที่นี่ก็มีแค่วัดสุวรรณดารารามนอกนั้นผมนึกไม่ออกเลยครับว่าจะมีที่ไหนอีกได้บ้าง
และที่นี่ก็ยังเรียกว่าสมบูรณ์เกือบจะ 100% นะฮะ
สมบูรณ์มากฮะ ใช่ครับ
คือเดิมเนี่ยในการสร้างในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบลักษณะปูนเปลือยแบบนี้นะนี่คือสีมันหลุดลอกไปหมดแล้วหรือแม้กระทั่งการประดับกระจก
ครับ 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 ครับ
หรืออัญมณีบางอย่างลงไปในลวดลายปูนปั้นเนี่ยปัจจุบันก็แทบไม่เหลือแล้วร่อนออกมาหมดนะฮะที่เราเห็นลายก้านขดที่เป็นรูปครุฑนะครับแล้วก็มีลายก้านขดเป็นพันพฤกษาต่างๆเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกระจกสีเขียวอ่อนๆนะฮะ
ล่อนไปหมดแล้ว ครับ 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 ยังมีเหลืออยู่บางนิดหนึ่งฮะ
ซึ่งอันนี้ เดิมอาจจะเหลืออยู่ไม่มากแต่นี่น่าจะมีการซ่อม
ครับ
ติดเพิ่มเข้าไปนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่ง ใครมีโอกาสมาที่วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ย มีโอกาสจะต้องมาดูที่วิหารเปลื้องเครื่องแห่งนี้
มากับเราดีกว่าครับ
มากับเรานะฮะเดี๋ยวเราจะพามาเอง
ใช่ อีกส่วนหนึ่งครับเมื่อมาถึงวัดพุทไธศวรรย์แล้วเนี่ยคนมักจะเดินผ่านกัน
อืม
เฉพาะคนที่สนใจจริงๆก็จะรู้จักกับตำหนักแห่งนี้ครับถูกเขียน ป้ายด้านหน้าว่าตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ทีนี้เนี่ยคนอาจจะคุ้นเคยกับคำคำนี้คือคำว่าพระพุทธโฆษาจารย์ก็ต้องขยายความก่อนนะครับว่า
อืม
คำว่าพระพุทธโฆษาจารย์เป็นชื่อตำแหน่งไม่ได้เป็นนาม
อืม
นะครับในอยุธยาเนี่ยก็จะมี พระสงฆ์อยู่2คณะหลักๆนะครับแบ่งเป็น2สายด้วยกันที่ถูกเรียกว่าสายอรัญญวาสีอรัญก็แปลว่าป่าวสีแปลว่าแก้วนะครับแล้วก็คามวาสีนะครับคามวะก็หมายถึงบ้านชุมชน
ป่า บ้านเมือง
นะครับวสีก็แปลว่าแก้วเช่นเดียวกันแตกต่างกันยังไงครับสองคำนี้นะครับอรัญญวาสีก็คือวัดสายป่า
อืม
นะครับวัดสายปฏิบัติไม่ยุ่งเกี่ยวกับชุมชนนะครับเน้นการปฏิบัติกันไปก็มักจะมีตำแหน่งทางคณะสงฆ์นะครับสำหรับที่เป็นพระสังฆราชในสมัยอยุธยาจะมีพระสังฆราชอยู่2องค์ด้วยกันคู่กันคือพระสังฆราชฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวานะครับฝ่ายขวาเนี่ยนะครับเป็นซ้ายขวาเลยนะฮะขวาเนี่ยก็คืออรัญญวาสีนะครับมีตำแหน่งนะครับที่เป็นสังฆราชเนี่ยจะใช้คำว่าสมเด็จพระพนรัตน์
อืม แบ่งเป็นซ้ายขวาเลยนะฮะ
พระวรรณรัตน์พนาก็แปลว่าป่า
อืม ป่า
นะรัตน์แปลว่าแก้วหรือวนาก็ได้วนาก็แปลว่าป่าเช่นเดียวกันซึ่งเรามักจะคุ้นกับสมเด็จพระพนรัตน์นะครับวัดป่าแก้วนะฮะเราก็จะเห็นในลักษณะของคำที่มีความหมายลักษณะแบบนี้ส่วนฝ่ายคามวาสีนะครับก็จะมีตำแหน่งในสังฆราชฝ่ายซ้ายนะครับที่เรียกว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับทีนี้ความสำคัญของวัดนี้ก็คงจะสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของสมณศักดิ์ของพระที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพุทไธศวรรย์นะครับที่มีตำแหน่งถึงเป็น
อืม อืม อืม
พระพุทธโฆษาจารย์นะครับหรือพระสังฆราชฝ่ายซ้ายของกรุงศรีอยุธยาแต่ประเด็นความน่าสนใจของอาคารหลังนี้ครับก็เดี๋ยวให้อาจารย์เดวิดนำเสนอดีกว่าว่ามีความประเด็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับอาคารหลังนี้ครับ
อืม คืออันนึงเลยที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือชื่อของอาคารหลังนี้ที่มาเรียกกันในสมัยหลังนะครับว่าตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์
ครับ
ซึ่งในสมัยตอนแรกสร้างนั้นนะเราไม่ทราบว่า มันมีชื่อว่าอะไรอาคารหลังนี้มีชื่อว่าอะไรแต่ดูจากลักษณะโครงสร้างอาคารนะซึ่งเราจะเห็นโอเค ชั้นล่างเนี่ยเราจะเห็นช่องหน้าต่างเป็นแบบ pointed arch หรือว่าเป็นซุ้มประตูโค้งที่มียอดปลายแหลมนะครับอันนี้คือเปอร์เซียเปอร์เซียแปลว่าไม่ก่อนพระนารายณ์แน่นอนต้องพระนารายณ์ลงมานะครับแล้วก็ลักษณะอาคารนี้ก็จะมีความพิเศษที่ยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันจากตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาก็คือเป็นอาคาร2ชั้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งหายากมากนะครับแล้วก็โดยปกติก็จะสร้างไม่สำเร็จนะฮะเพราะว่าแต่เนี้ยชั้นที่2เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่า เป็นก็คือปูพื้นเป็นไม้นะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้มีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับอาคารหลังนี้ซึ่งเราจะเห็นไม้ นะฮะไม้ที่ยื่นออกมานะครับ จากผนังอาคารนะที่เป็นช่วงเสาเนี่ยนะฮะไม้เนี่ยซึ่งมีตลอดนะ บางส่วนก็ยังหลงเหลือไม้ที่ยาวอยู่ตรงนี้มีการตีความมีการสันนิษฐานกันมากว่าไม้เนี่ยยื่นออกมาเพื่ออะไร ซึ่งก็มีนักวิชาการทางด้านสถาปัตยกรรมโบราณเนี่ยเสนอว่า น่าจะเป็นไม้ที่ยื่นออกมาเพื่อรองรับระเบียง
ครับ
ที่อยู่ชั้น 2เป็นคานออกมานะฮะแล้วก็
ก็เป็นคาน
ชั้น2เนี่ยจากหน้าต่างเนี่ยก็คือต่อออกมาเป็นระเบียงนะก็
เป็นเครื่องไม้
คือจะมีหน้าต่างแล้วก็จะมีประตูแสดงว่าจากประตูเดินออกมาตรงระเบียง นะอันนี้คือคานที่รองรับระเบียงถ้าเป็นลักษณะนี้จริงนะครับเพราะว่าลักษณะคานอย่างชิ้นนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็ ยาวให้เห็นนะฮะเมตรกว่าเนี่ยนะฮะ ก็หมายถึงว่า ลักษณะอาคารนี้ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเป็นศาลาการเปลี่ยน
ครับ
ศาลาการเปลี่ยนนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเพราะว่าชั้น2เนี่ยเป็นภาพจิตรกรรมนะฮะซึ่งลักษณะเป็นภาพจิตรกรรมเล่าเรื่อง ตำนานในเรื่องศาสนาพุทธจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับซึ่ง ถ้าเป็นตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ตำหนักหมายถึงที่อยู่อาศัย
ครับ
ของ พระพุทธโฆษาจารย์ตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ใดก็ตามเนี่ยนะฮะ การตกแต่งอาคารที่อยู่อาศัยส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
มักจะไม่มีจิตรกรรมฝาผนังลักษณะนี้
ครับและส่วนใหญ่มักจะเป็นเครื่องไม้ด้วยซ้ำ
เป็นเครื่องไม้แต่นี่เป็นอาคารปูนนะฮะแล้วข้างในมีจิตรกรรมฝาผนังควรจะเป็นอาคารที่ใช้ในลักษณะแบบมีส่วนรวมหรือสาธารณชนเข้ามาใช้นะฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยจึงไม่ใช่ตำหนัก
ครับ
ที่ประทับของพระที่อยู่ในตำแหน่งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์แต่น่าจะเป็นศาลาการเปลี่ยนหรืออาจจะเป็นอาคารในลักษณะอื่น อันนี้ซึ่งยังไม่มีข้อยุติ
ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไปดูภาพกัน เมื่อเราพูดถึง ภาพจิตรกรรมในอยุธยา ที่เป็นจิตรกรรมร่วมสมัย
อืม
จากสื่อทั่วไปหนังสือตำราเรียนถ้าพูดถึงจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย ร่วมสมัยอยุธยาจะมีอยู่2ที่ที่เห็นชัดเจนเลยนะฮะก็คือที่ ภายในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ
ครับ
นะครับและวัดพุทธไทยสวรรค์นอกนั้นเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นคือจากชุดข้อมูลที่เราเวลาเราอ่านหนังสือศึกษาเรื่องจิตรกรรมไทยสมัยอยุธยาก็มักจะมีอยู่2ภาพนี้ในการนำเสนอส่วนที่อีกภาพหนึ่งที่คนอาจจะคุ้นก็คือที่วัดประดู่ทรงธรรม
อืม อืม
อันนั้นจะเป็นภาพที่มาทำทีหลังในสมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4โดยประมาณทีนี้คำถามเมื่อเรามาดูจริงๆสำหรับที่วัดพุทไธศวรรย์สำหรับตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์แห่งนี้แล้วเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือแบบตำราเรียนทั่วไปเลยนะฮะ
อืม
เขาจะอธิบายภาพนี้ว่าเป็นภาพร่วมสมัยของอยุธยานำเสนอเรื่องราวของการเดินทางของพระอุบาลีไปยังศรีลังกาเพื่อไป เผยแผ่
นมัสการพระพุทธบาท
พระพุทธบาท
แล้วก็ อาจจะเป็นในเรื่องของเป็นสมณทูตที่จะไปในเรื่องของศาสนา
ครับ ครับ แล้วก็ถูกนำมาเสนอมาสู่เรื่องของการทำเป็น
ทีนี้
นิกายสยามวงศ์นะฮะในศรีลังกาด้วย
ก็หมายความว่า อาคารหลังนี้ที่เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2เนี่ยนะครับของตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งเราสันนิษฐานว่าอาคารหลังนี้น่าจะสร้างเริ่มต้น
ครับ ครับ
มาตั้งแต่ปลายอยุธยาแล้วนะครับอย่างน้อยก็คือพระนารายณ์ลงมานะฮะซึ่งเราระบุไม่ได้ว่าน่าจะเป็นสมัยไหนแต่
ครับ ครับ
จิตรกรรมฝาผนังที่ปรากฏอยู่ชั้น2ของตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าจะอยู่ในสมัยเดียวกันหรืออาจจะหลังกว่านั้น
ผมถ้าจากในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะผมจับประเด็นเกี่ยวกับภาพนี้ไว้อยู่ 2-3 ประการด้วยกันก็คือภาพนี้ที่ถูกบอกว่าวาดขึ้นในสมัยอยุธยา
อืม
ที่เก่าก็คือน่าจะในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแต่แม้แต่ บางเอกสารของที่มาทำมาใหม่เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของวาดในสมัยพระเพทราชาก่อนหน้าพระบรมโกศด้วยซ้ำถ้าในความคิดเห็นของผมส่วนตัวเนี่ยผมไม่คิดเช่นนั้นด้วยเหตุผลดังนี้ครับหนึ่ง
อืม
ด้วยลักษณะของฟอร์มของภาพเนี่ย ไม่มีลวดลายความคล้ายกับช่างของสกุลอยุธยาเมื่อเราไปเทียบกับอย่างเช่น ที่เพชรบุรีวัดเกาะ
อืม
นะครับหรือแม้แต่ วัดสุวรรณารามวัดใหญ่สุวรรณารามที่เพชรบุรีซึ่ง
อ่า เพชรบุรี
น่าจะเห็นถึงความเป็นกลิ่นอายอยุธยาจ๋ามากแล้วมีความเฉียบคมวิธีการตัดเส้นสินเทาวิธีการร่างภาพเนี่ยฟอร์มจะไม่เหมือนกับที่นี่เลยแต่ทีนี้ภาพ
อืม เส้นสินเทาก็คือเส้น
เส้นนี้หยักๆ
แบบอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เราเห็นเป็นเส้นที่แบ่งช่วงของเรื่องราวที่จะเล่าไปในจิตรกรรมฝาผนังนะช่างในสมัยตั้งแต่จะเป็นปลายอยุธยาลงมานะฮะที่เราจะพบว่ามีการแบ่งช่วงของเรื่องด้วยเส้นที่ศัพท์ช่างเรียกว่าเส้นสินเทานะฮะ
แบบต่อ ใช่ครับ ถึงแม้ว่าในภาพนี้จะมีเส้นสินเทาในแบบอยุธยาก็จริงแต่ผมก็เชื่อว่ามันเป็นฟอร์มที่ใช้ส่งกันมาอยู่แล้วแต่สำหรับถ้าหากว่าเราสังเกตในหลายปัจจัยดีๆเนี่ยแล้วผมเอาภาพนี้ไปเทียบเคียงกับที่วัดประดู่ทรงธรรม
อืม
นะครับลักษณะของลวดลายของโขดหินภูเขา นะครับจะเป็นลวดลายในแบบเดียวกับที่ทำที่วัดประดู่ทรงธรรมที่ทำในสมัยรัชกาลที่3นะครับตลอดจนถึงผมสังเกตเห็นลักษณะของการสร้างอาคารที่เป็นรูปข้างบนเนี่ย
อืม เก๋งจีน
เก๋งจีนชัดๆเลยซึ่ง
นี่เป็นลักษณะอาคารแบบที่คนไทยจะเรียกจีนปนไทยว่าเก๋งจีนนะฮะ
ครับ
ซึ่งหน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็มีการวาด ลวดลายหน้าบัน
ฮะ
ซึ่งหมาย มีลักษณะเดียวกับการประดับด้วยกระเบื้อง
แบบจีนแบบพระราชนิยมของรัชกาลที่3เลย
ถ้าเราเห็นอาคารอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรัชกาลที่3ลงมานะฮะ
ใช่ครับดังนั้นภาพนี้ผมจึงไม่เชื่อ
อืม
ว่าเป็นภาพที่ถูกวาดขึ้นในสมัยอยุธยาแต่อาจจะมีการซ่อมแซมทำขึ้นใหม่ของเดิมอาจจะมีอยู่จริงฮะอาจจะมีอยู่จริง
อาจจะมีอยู่แล้วมีการซ่อมแล้วก็อาจจะมีการวาดเพิ่ม
ฮะ ครับ
ซึ่งจริงๆจิตรกรรมฝาผนังในประเทศไทยหลายๆที่เนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดอันหนึ่งก็คือที่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วเนี่ยจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นก็มีการซ่อมหลายครั้งหลายหนนะฮะครั้งใหญ่ๆก็อย่างเช่นสมัยในรัชกาลที่
ครับ ใช่ครับ
7 นะครับหรือแม้กระทั่งช่วงก่อนกรุงเทพครบ200 ปี
ครับ
พ.ศ. 2525 เนี่ยก็มีการซ่อม บางทีก็มีภาพเก่าเนี่ยเลือนไปแล้ว
ครับ
นะครับศิลปินหรือช่างที่ไปซ่อมใหม่เนี่ยก็อาจจะวาดทับลายเดิมหรือแม้กระทั่งการสร้างสรรค์ลวดลายขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับอาจจะอิงกับเนื้อหาเดิมแต่มีการวาดด้วยภาพใหม่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปดูจิตรกรรมหลายๆแห่งถ้ามันมีการซ่อม เติมเพิ่มหรือแม้กระทั่ง อาจจะมากที่สุดถึงขนาดลบภาพเก่าออกแล้ววาดใหม่ด้วยซ้ำในกรณีที่มันทรุดโทรมอย่างเงี้ยเราจะเห็น นะฮะภาพเลือนลางไปมากนะอันนี้ถูกผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีเนี่ยนะ100 กว่าปีเกือบ200 ปีเนี่ยเลือนโดยอากาศความชื้นแสงที่เข้ามาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็
บางทีถ้ามีการทำใหม่เนี่ยเราไม่รู้แล้วว่าเป็นภาพอะไร ถ้าจะมีการเติมให้เต็มเนี่ยช่างก็ต้องตีความ แล้ววาดเข้าไปใหม่
ครับ
ครับผม
แนวความคิดที่ไม่ทำเพิ่มเนี่ยก็มาแค่ในช่วงระยะหลังๆคือเรื่องของการอนุรักษ์ก็เลยจะปล่อยว่างเอาไว้นะฮะ ในส่วนของตัวที่เป็นไฮไลท์ของภาพทั้งหมดในนี้ก็น่าจะเป็นภาพนี้ที่ถูกนำเสนอบ่อยที่สุดเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของจิตรกรรมไทยภาพนี้ น่าจะเป็นภาพที่โดดขึ้นมาอยู่เสมอ
โดดเด่นเป็นภาพเรือสำเภานะฮะ
นะ เรือสำเภาแล้ว มีพระอยู่บนเรือนะฮะ ถ้าตอนนี้อาจารย์คิดว่ายังไงฮะตอนนี้นำเสนอสื่ออะไรได้บ้างครับ
คือมันก็จะหมายถึงเรือสำเภาซึ่งมันคึกคักมากในช่วงตั้งแต่ปลายอยุธยาลงมาถึงต้นรัตนโกสินทร์นะฮะก่อนที่จะมีเรือกลไฟเกิดขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่4นะฮะภาพนี้ก็คือการเดินทางไกลนะอาจจะเล่าเรื่องของการไปลังกาก็ได้นะฮะ
มันถูกโยงว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ย
แล้วก็พระนี่ก็คืออาจจะหมายถึงพระอุบาลีหรือเปล่านะฮะเท่านั้นเอง
พระอุบาลีหรือเปล่า ก็ยังต้องเป็น question mark ตัวใหญ่ๆเอาไว้อยู่สำหรับในภาพนี้ก่อนที่เราจะด่วนสรุปว่าเพราะอย่างภาพนี้เวลาที่พูดถึงพระอุบาลีปุ๊บภาพนี้ขึ้นมาทันที
ครับผม
search ในอินเทอร์เน็ตปุ๊บภาพนี้จะกลายเป็นตัวแทนของพระอุบาลีโดยอัตโนมัติ
ครับ พระอุบาลี แล้วมันก็จะมีอย่างเช่นตรงจุดนี้ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งอยู่บนโขดหินเป็นเหมือนเกาะกลางทะเลนะฮะแล้วก็จะเห็นมีน้ำ มีสัตว์น้ำตัวประหลาดในน้ำเต็มไปหมดเนี่ย ก็จะหมายถึงเกาะลังกาหรือเปล่านะฮะเป็นลักษณะของการเดินทางทางทะเลเพื่อไปนมัสการพระพุทธบาทนะครับ นี่ก็จะเห็นพระพุทธบาทเนี่ยอย่างด้านบนนั้นก็จะมีรอยพระพุทธบาทอีกนะฮะ หรือแม้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธบาทแล้วก็จะมีเปลวเพลิงขึ้นมานะฮะ
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นฟอร์มเดียวกับที่ วัดประดู่ทรงธรรมเลยฮะ
ครับ
วิธีการวางฟอร์มแบบนี้นี่ใช่เลยฮะ
แล้วพอเรามาถึงผนังด้านนี้ก็จะภาพเลือนหายไปหมดนะฮะเหลือแต่ตรงหน้าต่างซึ่งเราก็จะเห็นทวารบาล หรือถ้าเป็นเรียกแบบจีนคือเสี้ยวกัง
ฮะ
นะครับ บาง บานเนี่ยก็จะเหลือเห็นร่องรอยนะฮะอย่างลักษณะ ทวารบาลองค์นี้ก็จะมีหนวดมีเครา
ฮะ
ซึ่งอันนี้ปรากฏมากในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ในลักษณะ
อืม ยิ่งชัดเลย
หน้าตาแบบเหมือนเป็นชาวต่างชาตินะฮะ
ครับ
แล้วก็จนมาถึงอีกสุดด้านหนึ่งของ ผนังนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาท ที่เห็นมีนักวิชาการสันนิษฐานว่ารอยพระพุทธบาทที่อยู่บนจิตรกรรมฝาผนัง ในตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยน่าจะมีถึง5รอยนะฮะแต่ที่เราเห็นชัดๆตอนนี้ก็คือ
ครับ
3-4 รอยนะฮะ ลักษณะของกินรี อันนี้เป็นแบบยอดนิยมในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะฮะ
ใช่ฮะก็เราก็จะเห็นปรากฏเป็นประดับอยู่ตรงฐานไพทีของในเขตของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ครับผมที่เป็นแบกหรือว่าประดับอาคารนะฮะ
ครับ ดูยังไงก็รัชกาลที่3ฮะไม่เชื่อว่าเก่า
ไม่น่าจะเก่ากว่านั้นนะ อาจจะมีเก่ากว่านั้น
ฮะ
แต่ มีการ ซ่อมบูรณะสร้างใหม่วาดใหม่
เนี่ยอย่างช้างเนี่ยก็เป็นฟอร์มเดียวกับที่วัดประดู่ทรงธรรมเป๊ะเลยฮะ เดี๋ยวจะไว้จะพาไป ที่วัดประดู่ทรงธรรมด้วย
ไอ้คุณเสงอย่างชื่อวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยหลายคนก็สงสัยแม้กระทั่งผมเองในสมัยก่อนก็เคยสงสัยว่าชื่อมันไปเหมือนกับ สำนักดาบ
แปลว่า
ของอยุธยาคือสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์
แปลว่า ต้องเป็นแฟนหนังสือนิยายของไม้เมืองเดิมเรื่องขุนศึกแน่ๆฮะเพราะว่า
อืม
ผู้แต่งเนี่ยนะครับได้ประพันธ์แล้วก็จินตนาการให้พระเอกเนี่ยมีสำนักดาบนะให้เหมือนหนังจีนหน่อยละมั้งฮะว่ามีที่มาที่ไปของเพลงดาบแล้วก็เป็นการกล่าวถึงตัวเอกตัวละครที่ชื่อว่าเสมาน่าจะคุ้นกัน
อืม
นะฮะ เป็นผู้ที่มีความสามารถไปฝึกที่สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ก็เลยกลายเป็นว่า ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตราวุธทั้งหลาย วิชาดาบก็จะต้องมาจากสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ซึ่งนั่นมาจากนิยายนะฮะไม่ได้มาจากในความเป็นจริงของ พงศาวดารฉบับใดเอกสารที่ เกี่ยวข้องกับอยุธยาทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยไม่เคยมีสักฉบับเดียว ที่กล่าวถึงสำนักดาบพุทไธศวรรย์เลยนะปรากฏแค่ในนิยายเท่านั้นแล้วก็ เคยมีโรงเรียนสำนักดาบพุทไธศวรรย์จริงฮะแต่อยู่ที่กรุงเทพ
อันนี้เมื่อก่อนออกทีวีบ่อยเลยนะสมัยผมเด็กๆผมยังจำได้เลยมาสอนดาบสอนอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ ใช่ครับนั่นคือแค่ที่นั่นเท่านั้นเองแล้วในวัดพุทไธศวรรย์นั้นก็ไม่มีพื้นที่ตรงนั้นเลยแต่ว่าในระยะหลังก็อาจจะด้วยอิทธิพลของ
ความโด่งดัง
ความโด่งดังและประสบความสำเร็จของ
ของชื่อสำนักดาบพุทไธศวรรย์
ใช่ฮะ
ที่มาจากนิยายเรื่องขุนศึกของไม้เมืองเดิม
ครับ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวผม ให้ภูมิหลังไว้นิดนึงไม้เมืองเดิมก็คืออยู่ในช่วงสมัย คาบเกี่ยวกับจอมพลป.พิบูลสงครามอยู่ในช่วงทศวรรษ 2470 ลงมานะฮะ
ครับ
คือเป็นนามปากกาของนักเขียนที่ชื่อว่าก้านพึ่งบุญณอยุธยา
ครับ
นะครับและนอกจากขุนศึกเนี่ยแกก็เขียนนิยายดังมากมายเช่นแผลเก่า
อ่า
นะฮะ แสนแสบนะครับแล้วก็อีกหลายหลายเรื่องนะฮะ
ครับ
แล้วก็นิยายเหล่านี้ก็จะมีความเป็นไทยลูกทุ่ง
ฮะ
นะครับและตอนที่เขียนเรื่องขุนศึกเนี่ยขุนศึกก็จะมี background หรือภูมิหลังอยู่ในยุคสมัยสมเด็จพระนเรศ
ครับ
นะครับในช่วงที่ มีศึกกับพม่านะครับศึกกับหงสาวดีนะครับแล้วก็มา peak ช่วงตอนที่ทำยุทธหัตถีนะครับและเสมาพระเอกนี่ก็เป็นนัก
ครับ
ช่างตีดาบนะครับและตอนหลังก็ได้เข้าไปเป็นจตุลังคบาทนะครับก็คือ
ครับ ครับ ประจำเท้า
พลทหารที่รับประจำเท้าช้างของช้างศึกของสมเด็จพระนเรศ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องชิงรักหักสวาทในเรื่องนะฮะ ก็คือแสดงว่าชื่อสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ไม่มีปรากฏอยู่ในหลักฐานใดทั้งสิ้น
ไม่มีครับ
ปรากฏครั้งแรกก็คือในนิยายของไม้เมืองเดิม
ครับ
นะครับในช่วง สัก
40
60-70ปี
ประมาณนี้ฮะ
70-80 ปีมานี้เองนะครับ แล้วก็น่าจะได้อิทธิพลมาจากนิยายกำลังภายในแบบจีนที่มันมี
ใช่ครับ
ค่ายสำนักต่างๆเส้าหลินบูตึงอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ อารมณ์น่าจะประมาณนั้น
ก็ใส่ให้นิยายมันมีสีสันและตอนหลังเนี่ยพออิทธิพลของนิยายเรื่องนี้ซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็กลายมาเป็นภาพยนตร์ดังๆหลายเวอร์ชั่นมากนะฮะตั้งแต่ยุคอดีตมาสร้างมาหลายครั้งแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
รวมถึงละคร โทรทัศน์ซึ่งก็โด่งดังนะครับก็เลยทำให้ภาพ
ครับ
หรือชื่อของสำนักดาบพุทไธศวรรย์เนี่ยกลายเป็นภาพจำชื่อที่จดจำสำหรับคน
ครับ
ทั่วไปว่าเคยมีสำนักดาบแบบนี้
ครับ
อยู่ในกรุงศรีอยุธยา
เวลาพาคนมาเที่ยวถามทุกคนจะต้องถามว่าแล้วสำนักดาบพุทไธศวรรย์อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนนะครับทุกคนเห็นแต่ชื่อวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับโอเคทุกคนก็น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ เป็นวัดแห่งเดียวในอยุธยาที่ไม่ถูกพม่าเผา
เพราะอะไรฮะ อาจจะเป็นการประกาศ บารมีบางอย่างของกษัตริย์ที่ขึ้นมา แล้วประกาศให้เห็นว่าไม่เหมือนใคร